เออรีบกลับไปหาเจ้านายดีกว่าเออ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 
ได้เวลาพลีชีพ
จัดการมันเลยเพื่อนมันอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้เดี๋ยวนายไปจัดการตรงนู้นนะ ได้เลย
สวัสดีพวก โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วเพื่อนอ๋อ อะไรอะ
ดีกันเองสินะไอ้พวกโง่เอ้ย
โอ้ยอย่าเป็นบ้าเลยอ๋อ ฮะนั่นมันจีแมนนี่หว่า
โอ้ยไม่ดีเลย
แต่มันตัวบ้าเลยวะน่ะ
เอาละแล้วแกคือลายสุดท้ายของฉันในวันนี้เหรอ
เฮ้ยอย่าทำเลยเดี๋ยวก่อนดิ
เฮ้ยแกเป็นใครกันน่ะนี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ในเวลากำจัดทิ้ง โอ้ย โอ้โหอยู่ตรงนี้กันอีกเพียบเลยตายซะเถอะ เออยังไม่หมดเหรอเนี่ย เฮ้ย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 อะไรอะไร เด็กดื้อก็ต้องโดนแบบนี้เนี่ยแหละ เฮ้ย น่ารำคาญจริง
มันอยู่ตรงนั้นนะเพื่อน เฮ้ยรีบหนีดีกว่า
ๆมาเดี๋ยวฉันจะพาไปที่ปลอดภัยเอง มาอยู่ที่นี่เนี่ยแหละ
โอ้
โจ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 
ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย อย่าเป็นบ้าเลยแฮะอ๋อ เฮ้ย นั่นมัน สัญลักษณ์นี้
คนรีบหนีเข้ามาเร็ว โอ้ยแขนฉัน
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวตายแล้ว
หนีเร็ว
รีบกลับเข้าไปในฐาน ไอ้หนุ่มอย่าเข้าไป
ทำแม่งเลยเนี่ย โอ้ยเป็นอะไรขึ้นมาน่ะเออ
อะไร
อะไรน่ะ โอ้ยยิงแม่งเลยอ่ะ
เฮ้ย
ฉันจะทำแขนแก
เฮ้ย
โอ้ยหอยมือวะ
เดี๋ยวจะตาย โอ้ยสนุกเป็นบ้าเลยเฮ้ย ของจริงต้องงี้ ระเบิดพลังเหรอ
เฮ้ย
อร่อย
รีบกลับไปแจ้งคุณแม่เฮ้ย
สวัสดีตัวเล็ก มานี่เลย
เฮ้ยอะไรยิงได้ด้วยเฮ้ย
สุดยอดไปเลย
สวัสดีพระพวกทั้งหลาย เดี๋ยวฉันต้องรีบจัดการตัวอื่นก่อนไปละ
ยกนิ้วโป้งเลยรออะไรเรากลับมาแล้วเท่สุดๆไปเลยใจแล้วเพื่อน
ยกไปเลย โคตร